ที่หนูต้องการให้แม่พูดเนี่ย คือต้องการให้ พูดเรื่องเดินปัญญา เดินปัญญาเกี่ยวกับ ขันธ์ห้านี่แหละ เวทนาสุขและทุกข์นี่แหละ ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
สุขกับทุกข์ทีนี้ ไม่ใช่ว่าเราไปกำหนดพูดไปเฉยๆว่าสุขทุกข์มันก็มาจากกรรมเราทำมาจาก ผลของการกระทำมันก็ส่งผลให้เราเป็นทุกข์ ไม่ใช่คิดแค่นี้นะแล้วก็มันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่าไปยึดมันอย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายกับมัน ก็เลยพูดแต่แค่นี้จบแล้ว เอาไปมาก็เดินกี่เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็พูดอยู่แค่นี้ แม่ก็เลยบอกมันอันนั้นเป็นความเป็นชื่อเป็นไอหัวข้อธรรมหรือเป็น <coughs> ชื่อเสียงเรียงนามผู้ร้ายแหละ ถ้าตีไปทางนี้ก็เรียกปริยัตินั่นแหละเอาโจทย์นั่นแหละการบ้านนั่นแหละ ยายก็แม่ก็เลยบอกว่าให้หนู เดินปัญญา พิจารณา กำหนด จี้ จ่อสติจ่อจิต อย่าส่งจิตหนี วิธีดำเนินนี่จี้หาความไม่เที่ยงของทุกข์หรือสุขนี่แหละ เอาพูดรวมกันเลยก็ได้ ทุกข์กับสุขมันเกิดขึ้นกับพวกเรา ไม่มียกเว้น ไม่มียกเว้นว่ามนุษย์ทั้งโลกจะไม่มีสุขกับทุกข์มีทุกข์มีทั้งหมดทั้งโลกเลย ยอมรับไหมว่ามนุษย์มีแบบนี้ทั้งโลก ฮะได้ยินไหมคะ
ยอมรับ ได้ยินค่ะยอมรับ
ค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ทั้งโลก ทีนี้มันเป็นของที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทั้งสองอย่าง ทีนี้ มนุษย์ไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้ก็เสวย อยู่นั้นตลอดตายเลยทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงทั้งทิฏฐิทั้งมานะทั้งอัตตาตัวตนก็เสวยอย่างนั้นจนกระทั่งถึงเวลาชราแล้วก็ตาย มนุษย์จะเป็นอยู่แค่นั้นแต่ทีนี้มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย เรา สร้างสมบุญมาในอดีตชาติทำให้เราได้เข้ามา ปฏิบัติเข้ามาศึกษาหาความเป็นไปของทุกข์กับสุขทีนี้การหาเนี่ย พ่อแม่อาจารย์ท่านสอนไว้แค่ว่าให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อาการสุขและทุกข์เนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งที่มันเป็นอนัตตา แต่ก็ต้องพิจารณาให้เห็นอนัตตาทั้งที่มันไม่มีรูปร่างเพราะมันเป็นอาการ สุขกับทุกข์มันเป็นอาการมันเป็นอาการของใจมันเป็นอาการที่เราได้รับ มันเป็นความรู้สึกที่เราได้รับว่าสุขและเป็นความรู้สึกที่ได้รับว่าทุกข์ ทีนี้เราเดินปัญญาหาความจริงหายังไงแต่ท่านไม่สอนเราวันนี้แต่นี้เรากำลังจะบอกกัน หาได้ โดยการตั้งสติ แล้วก็กำหนด จ่อลง กำหนด จี้ลงที่ คำว่า ทุกข์ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกข์เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ทุกข์อนิจจัง อนิจจัง ทุกข์มันอนิจจัง มันคำว่าอนิจจัง แปลว่าแปรสภาพ แปลว่าไม่คงที่ แปลว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าอย่างนั้นทุกข์ตัวนี้ มันก็จะเปลี่ยนไป ไปจากทุกข์มากทุกข์น้อย ก็เสวยทุกข์อยู่นั่นแหละ ในที่สุด ธรรมชาติ มนุษย์ทำสองอย่าง ทุกข์มาจากบาป ท่านบอกว่าทำบาปมันถึงได้รับทุกข์ พอได้รับทุกข์ถ้าอย่างนั้น ท่านบอกว่ามนุษย์เราทำบุญด้วย มาทำบุญด้วย อ้าว อยู่ๆทุกข์มันก็แก้ไขได้ มันจบลงได้ อ้าว ก็สงเคราะห์เข้าแล้วนี่นะ ว่าใจมนุษย์เราเสวยสองอย่าง เสวยสุขทุกข์ แล้วแต่เสวยอันไหนนาน อันไหนไม่นาน ขึ้นอยู่กับผลเขาส่งมาว่าเราทำกรรมอันดำ ทำกรรมเสีย ทำบาปไม่ดี เราก็ได้รับทุกข์เป็นระยะเวลาตามกำหนดของกรรมนั้นๆ จนกว่ามันจะหมดนั้น แล้วมันถึงจะดับลง แล้วมันก็จะเปลี่ยนทันทีเลย โดยธรรมชาติของมัน เพราะมนุษย์มีสองอย่าง มันก็เปลี่ยนทันที ก็เปลี่ยนมาเป็นสุข ถ้าเป็นสุขก็เสวยไป เสวยไป ก็อยู่ๆมันก็จะเปลี่ยนอีกแล้ว มีอีกกรณีหนึ่ง ไม่สุขไม่ทุกข์ เฉยๆก็มีจ้ะ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ไม่สุขก็ไม่เกิด ทุกข์ก็ไม่เกิด แต่มันจะเฉยๆ นี่ตัวนี้มีตัวว่างอีก นี่เราก็ ที่นี่เราตอนที่เราจี้เนี่ย จี้วิธีจี้หา มาจากไหน มาจากไหน แล้วมันจะถึงบางอ้อนั่นเองค่ะ เรื่องไม่ส่งจิตหนี กำหนดอยู่อย่างนั้นแหละ ทุก ไม่เที่ยง เกิดจากอะไร มาจากไหน ทุกไม่เที่ยง ทุกเป็นทุกแปรสภาพ ทุกเกิดดับ ทุกเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ทุกไม่เที่ยง ทุกเป็นทุก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกมาจากผลกรรม ทุกเป็นการกระทำ แล้วทีนี้ทุกตัวนี้ จะมีวิธีเข้าถึงอย่างไร ทำให้เรามีเอาชนะทุกตัวนี้ได้ ก็จี้อย่างนั้นแหละค่ะ จี้อย่างนั้นแหละ ไม่ แล้วสัก ไม่หลงหนี ไม่ส่งจิตหนี จิตที่เป็นนักรู้นี่ ตัวรู้ผู้รู้ ผู้รู้ตัวนี้จะเปิดเผย แต่ต้องจี้ อย่าถอนจิตหนี อย่าถอนจิตหนี จี้ว่าทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกข์มาจากไหน สาเหตุมาจากไหน ต้นเหตุมาจากไหน เกิดจากอะไร ทุกข์ไม่เที่ยงเพราะอะไร ไม่เที่ยงเพราะอะไร สุข ทุกข์ เวลาพูดถึงสุขก็พูดแบบเดียวกัน นะ ทีนี้ก็เลยว่า จี้อย่างนี้แหละ เขา จิตเขาจะทนไม่ไหว แล้วเราจะเข้าใจ ทีนี้ว่าที่แท้มันเกิดด้วยธรรมชาติ เพราะมนุษย์เราคือธรรมชาติ ผลของการกระทำ ไม่มีใครไม่ทำกรรม แล้วไม่มีใครไม่มีทำผิดกับทำถูกคู่กันมาตลอดโลกใบนี้ทำผิดทำถูกมาตลอด แล้วก็ทำให้ต้องเกิดแก่เก็บตายไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งพระพุทธเจ้ามาค้นเจอ ว่ามนุษย์เกิดแก่เก็บตายไม่มีที่สิ้นสุดแต่พระองค์มาเจอที่สิ้นสุด ก็คือ สุดท้าย ไม่เอาทั้งสุขทั้งทุกข์ท่านถึงได้พูดว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง มรรคมีองค์8ข้อนี้ท่านบอกไม่ยินดียินร้ายมรรค8ข้อมีอยู่ข้อหนึ่งไม่ยินดียินร้าย ทางสายกลางของท่านไม่สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอา ท่านถ้าเสวยอยู่ ก็ทำให้เราต้องเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้พระพุทธองค์มาค้นเจอเราเรียนเราศึกษาเราฟังแต่เราเวลาเรากำลังดำเนินอยู่มันจะเข้ามาหากันเอง เนี่ยแม่ก็เลยต้องเล่าปนกันแบบนี้เพราะว่ามันเข้ามาหาเองเพราะเราเคยฟังมาเคยเรียนมา เคยได้ยินมา แต่มันจำไม่ได้แต่พอเรามาจี้นี่มาจี้ว่าทุกข์มาจากไหนทุกข์เกิดขึ้นได้ยังไงทุกข์ไม่เที่ยงอะไรคือความไม่เที่ยงจี้อยู่นั่นทุกข์ไม่เที่ยงทุกข์ไม่เที่ยงอะไรคือความไม่เที่ยงจี้อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ จี้อยู่นั่นแหละทีนี้มันก็ พอมันเปิดเผยก็ยาวบืดเลยเหมือนเมื่อกี้นี่เอง ยาวบืดเลยกว้างเลยค่ะกว้างไม่มีที่สิ้นสุดเลยแล้วนี่มันคืออะไรทีนี้มันก็ร้องอ๋อสิพอร้องอ๋อมันก็จะไม่ ตัวทุกข์มันก็จะไม่เอามาทุกข์เพราะว่ามันเจอสาเหตุแล้วว่ามาจากใคร กูทำเองของของกู จะไปให้ใครอ่ะ เขาส่งมาให้มึงอ่ะมึงเป็นคนทำอ่ะไปรษณีย์นี้หน้าที่เอามาส่งอ่ะ ดังนั้นพอรู้ว่าเป็นของตัวเองมันก็จะ จิตใจมันก็จะเข้ามันจะเข้าใจอ่ะมันเข้าใจมารู้มันก็เลยอารมณ์ตัวโกรธมันก็จะลงตัวมันจะไม่มีมันจะคลายลงอารมณ์ตัวไม่พอใจตัวหงุดหงิดตัวอะไรก็จะหายเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเองเป็นแต่ถ้าไม่รู้มันก็จะโมโหในการในทุกข์มันจะเครียดจะแค้นมันจะโทสะมันจะวุ่นวายมันจะวิ่งหาวิธีที่จะออกจากทุกข์ไปหาเจ้าหาหมอหามดหาวิธีมันจะไปหานี่มันจะออกจากทุกข์นี่เพราะฉะนั้นนี่คือมันไม่รู้ ทีนี้พอมันถึงตรงนี้แล้วมันจะคลายพวกนี้ไปเองความที่เข้าใจ ที่จี้ผู้รู้มันจะเปิด มันจะบอกเองว่า ยังไงเสียเพราะมันมาจากธรรมชาติเรื่องของธรรมชาติใครทำใครได้ท่านถึงได้ให้เราหยุดไงบัดนี้ ถึงได้ให้เราหยุดลงอย่าทำกรรมฝ่ายดำฝ่าย <coughs> อย่าทำกรรมฝ่ายผิดฝ่ายที่ไม่ถูกฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ละที่มันผิดน่ะ <coughs> ที่มันเบียดเบียนที่มันเอาเปรียบที่มันคดโกงที่มันสุดทุจริตน่ะที่มันโลภอ่ะที่มันโกรธมันหลงมันทิฏฐิมันมานะมันอัตตาตัวตนพวกนี้หมดเลยมันไม่ให้ทำเลย เพราะถ้าทำอยู่มันก็เป็นอยู่แค่นี้ ทีนี้มันก็อธิบายของมันโผล่เลย จิตอธิบาย เรื่องเราจี้จนมันเปิดเผยอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าจี้จนเปิดเผย จี้จนจิตเปิดเผย ก็เลยรู้ว่าไอ้ทุกข์เนี่ยก็มาจากตัวเราเองไอ้สุขก็มาจากตัวเราเอง เสร็จแล้วสองอย่างมันไม่เที่ยงท่านบอกว่าให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงอ๋อถ้าเรายึดเราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตาย นั้นเราก็เลยไม่ต้องยึดมันละ พระองค์บอกว่าของไม่เที่ยงยึดไม่ได้มันต้องเกิดแก่เจ็บตายเพราะนั้นเราก็เลยท่านถึงได้บอกมัชฌิมาท่านถึงบอกว่าไม่ให้ยึดไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้ายเป็นภาษาย่อ สรุปแล้วเราไม่เสวย พอมันเกิดขึ้นอ๋อสิ่งอย่างนี้มันเกิดกับมนุษย์ทุกรูปทุกนามทุกตนอ๋อ สิ่งนี้มันเกิดกับมนุษย์ทั้งโลกอ๋อสิ่งอย่างนี้ไม่มีใครหนีพ้นมันอยู่ในหัวใจมนุษย์ทั้งหมดเพราะว่ามนุษย์มาจากธรรมชาติเหมือนกันกฎ มนุษย์มาจากกฎแห่งกรรมมนุษย์มาจากกฎ ของการ เชื้อของการเกิดอยู่ที่จิต เชื้อของการเกิดการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่จิตหมดเลยอยู่ที่จิตที่ใจอยู่ที่ขันธ์ห้านั่นแหละแต่มันก็อยู่ที่จิต เพราะจิตมันท่องเที่ยวไปหมด แต่มันก็ไม่เคยเปิดเผยว่าอย่าไปเลยนะไม่ดีนรกหมกไหมอ่ะฉันพาไปมาแล้วมันไม่เปิดเผยจ้ะ มันไม่บอกจ้ะทั้งที่มันไป ตกนรกกี่ขุมกี่ขุมมันตกมาหมดแล้ว สัตว์สิงสาราสัตว์มันก็เกิดมาหมดแล้ว เพราะอะไรเพราะทุกวันนี้เรายังอยู่ไง พระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่แล้วองค์ที่4แล้วมันยังเกิดอยู่เลยก็แสดงว่า นี่คือเราไม่แก้ไขไม่มองเห็นทุกข์ ไม่เปลี่ยนไม่พบพระสัจธรรมคำสอนไม่จี้หาความจริงทีนี้พอเราเจอจี้หาความจริงแล้วยึดมันไม่ได้อ่ะมันเป็นอนัตตาความสุขอ่ะความสุขก็เป็นอนัตตามันมองไม่มีตัวตนอ่ะความทุกข์ก็เป็นอนัตตามันไม่มีตัวตนท่านบอกให้เราพิจารณาเห็นอนัตตานี่คือเห็นอนัตตาแล้วแล้วถ้าเรายึดมันเราพอใจในทั้งสุขทั้งทุกข์เราไม่ทำความเข้าใจเราก็แสดงว่าเราก็ยังอยู่ติดอยู่ตรง ความ ยึดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ในเมื่อเราก็เลยพอใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงเราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่เที่ยง เราอธิบายด้วยปัญญา ด้วยภาษา เดินปัญญาอธิบายให้ใจฟังนี่แหละเรียกว่าอธิบายให้ใจฟังนี่แหละเรียกว่าสอนใจนี่แหละว่าฝึกใจนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติต่อใจ จ้ะนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติต่อใจปฏิบัติต่อจิต ปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือจิตช่วยเหลือใจให้เปลี่ยนจาก ธรรมชาติให้ออกเหนือธรรมชาติให้ได้ เอาชนะธรรมชาติไม่ได้แต่ออกหนีธรรมชาตินั่นเองก็คือโดยการฝืนไม่โกรธฝืนไม่รักฝืนไม่ชังฝืนไม่ เสวยทั้งสุขและทุกข์ เพราะว่ามันเป็น อาการของใจ เพราะใจมาจากธรรมชาติธรรมชาติพึ่งไม่ได้ ธรรมชาติไม่ใช่ที่พึ่งของมนุษย์แต่มนุษย์มาเกิดอยู่กับธรรมชาติเพราะนั้นธรรมชาติพึ่งไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะธรรมชาติมันพาเกิดแก่เจ็บตายธรรมชาติมันพาหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์หลงทิฏฐิมานะหลงอัตตาตัวตนหลงโลกหลงความเป็นมนุษย์หลงกินหลงอยู่หลงพี่หลงน้องหลงสมบัติหลง ทุกอย่างในโลกใบนี้ ที่เป็นของโลก ก็เพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องของธรรมชาติ แล้วทีนี้เราทำไง เอาแค่อาศัยเห็นได้ยังวะนี่ เอาแค่อาศัยทุกกรณี ไม่ว่าจะความสุขก็ทำความดีเพื่อจะได้สะดวกเดินทางก็สะดวกทำอะไรก็สะดวกเพราะมีบุญหนุน แต่ความทุกข์หยุดสนิท ความผิดหยุดสนิท หัวใจพระพุทธเจ้าถึงได้บอกว่า สุจริตอย่าทุจริตให้ทำจิตให้ผ่องใส เพราะฉะนั้นคำว่าทุจริตของท่านนี่อย่าทุจริตกับความคิด ที่เราอะ ตั้งสัจจะ รับศีล207ข้อรับศีล8ข้อรับศีล5ข้ออย่าทุจริต นี่ท่านหมายถึงอันนี้ไม่ใช่ทุจริตพวกชาวบ้านพวกทางโลกที่ทำมาหากิน ที่ประกอบสัมมาอาชีพ นั้นเอามาใช้ได้ เป็นฟันเอาชื่อมาใช้ได้แต่มึงอย่าคดอย่าโกงมึงอย่าเอาเปรียบเขา แต่ถ้าเอาภาษาบาลีก็เอามาใช้ด้วยกันได้ว่าทุจริต แท้จริงแล้วคำว่าทุจริตของพระศาสนาเนี่ยไม่ให้ทุจริตกับใจเรานี่แหละไม่ให้ทุจริตกับจิตเรานี่แหละไม่ให้ทุจริตกับความตั้งใจของเรานี่แหละไม่ให้เสียสัจจะนั่นแหละนั่นแหละทุจริตของภาษาพระพุทธเจ้าเป็นแบบนั้นนี่ภาคปฏิบัติเป็นแบบนั้นคำว่าอย่าทุจริตของท่านอย่าทุจริตทำจิตให้ผ่องใส ก็คืออันนี้เพราะฉะนั้นในเมื่อตั้งใจแล้วมัดแน่วแน่แล้ว หวังพ้นทุกข์แล้วหวัง เอาพระสัทธรรมคำเป็นสาระที่พึ่งแล้วรู้ความจริงแล้วต้องเดินหน้าอย่างเดียว สู้อย่างเดียวอันทำความเข้าใจแล้วว่า ในเมื่อสุขไม่เที่ยงทุกข์ไม่เที่ยงต้องวางต้องเอาแค่อาศัยสุขแล้วก็ ยังไงมันก็พึ่งมันไม่ได้เพราะมันเป็น อนัตตาแล้วก็พึ่งมันไม่ได้มันมีแต่พาทุกข์พาสุขปนกัน และที่สุด หาความเปรียบเทียบเนาะมันเป็นเรื่องของอนัตตา อาการนี้ เหตุนี้ ทุกนี้ผลนี้ ที่เราเสวยนี้มนุษย์ทั้งโลกเสวยนี้ มันเป็นอาการน่ะมันเป็นอาการมันเป็นความรู้สึก มันไม่ได้มีไม้มาตีเรามีมีดมาแทงเรามีปืนมายิงเราไม่ใช่ แต่มันทุกข์ยิ่งกว่าปืน ทุกข์ยิ่งกว่า อุบัติเหตุทุกข์ยิ่งกว่า ร่างกายเสียหายเป็นโรคภัยไข้เจ็บทุกข์ตัวนี้มันทุกข์เรียกว่า มันสาหัสสากรรจ์น่ะเพราะมันเป็นอาการน่ะแล้วแต่ว่ากรรมส่งผลนั้นมันจะแรงไม่แรงเพราะฉะนั้นทุกข์ตัวนี้มันเกิดด้วยอาการฟังให้ดี ในเมื่อมันเกิดด้วยอาการของใจ ทีนี้เราก็ทำ <coughs> เรา แก้ลำมัน ก็กลับใจไงนี่แหละแม่เอาชนะตรงนี้ ถึงบางอ้อแล้วนะทีนี้กลับใจเลยแทงบัญชีเลย ฝืนใจเลยต่อสู้กับใจเลยไม่ให้มันโกรธไม่ให้มันเสวยทุกข์เวลามันทุกข์ก็ให้มันทำความเข้าใจว่า ผลลัพธ์ที่แกทำไว้ ค่ะแล้วแก้มันโดยการ รับแต่เอาวางไว้ เอาวางได้เพราะมันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกกับความรู้สึก ฟังตรงนี้ออกไหมความรู้สึกกับความรู้สึก ถ้าฟังออกโมทนาบุญเพราะฉะนั้นเอาชนะมันได้โดยความรู้สึก มึงมีความรู้สึกทุกข์ใช่ไหม กูจะกลับลำ กูจะไม่เสวยกูจะไม่เอาเข้ามาเก็บไว้ในใจในจิตกูเพราะพระพุทธเจ้าบอกกูไว้ว่า เป็นภาษาบาลีท่านบอกไว้ว่าทุกข์ควรจะค้นหาสมุทัยควรจะละ นี่ภาษานี้มึงอ่านมามึงฟังมามึงฟังพ่อแม่ครูอาจารย์เทศมาอยู่ในพระไตรปิฎกก็มีไว้เพราะฉะนั้นท่านบอกทุกข์ควรจะค้นหาสมุทัยควรจะละนี่แหละมึงกำลังเป็นอยู่นี่มึงจะละไหมถ้ามึงไม่ละมึงก็ต้องเกิดแก่เจ็บตาย นี่แหละค่ะวิธีพิจารณา เวทนาสุขและทุกข์ขันแรกที่อยู่กับใจ ค้นย่ำยีอยู่ตรงนี้แหละค่ะแล้วทีนี้มันไม่กล้าทุกข์เลยไม่กล้าทุกข์เข้ามาปั๊บมันจะมีสติเตือนปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ ไม่ผ่านนะต้องเกิดแก่เจ็บตายนะ ถ้าสุขเข้ามาก็เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย เอามาอาศัยได้นะเอามาแค่ใช้พึ่งพาอาศัยพอไม่ให้ลำบากต่อการปฏิบัติได้นะมึงอย่าไปหลงดีใจคืออย่าหลงดีใจ ถ้าหลงดีใจเสร็จอีก ดีใจขึ้นมาแยบหนึ่งก็ต้องมีสติเตือนมันห้ามดีใจกับสุข กับสิ่งที่สมหวังกับสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่พอใจอะไรก็พอใจนั่นก็พอใจนี่ก็ถูกใจนี่ก็ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมโลกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมสำนักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ามันจะอะไรที่ได้สิ่งอะไรมาที่มันพิเศษพิเศษ จิตมันแวบไปทางพอใจกึก รู้ไหมผู้ที่ปล่อยวางนี่ จิตมันจะเตือนกึกเหมือนกันว่าเฮ้อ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 ไม่ให้เสวยมันไวขนาดนั้นแหละเรื่องของจิตน่ะถ้ามันเข้าไปถ้ามันวางแล้วอะ แล้วมันจะวางได้ไงก็ต้องเดินปัญญานั่นแหละสอนมันนั่นแหละสอนเห็นโทษอย่าทุกข์ก็อย่าไปเอามาเสวยคิดว่าเราเป็นคนทำเองนี่ ไม่มีใครทำให้เราเนี่ยสุขก็อย่าเอาไปยึดกับมันเอาแค่อาศัยก็แค่นั้นเองก็สอนมันจนกระทั่งมันพอมันจะสุขมันก็จะมีคำตอบคอยคุ้มครองเราจิตมันจะคุ้มครองเราเลยพอจะสุขพอใจได้สิ่งนี้มาได้ของที่ถูกใจมามันหลงดีใจธรรมชาติของมันอ่ะมันพอใจอ่ะมันเป็นคนพอใจในสิ่งที่ได้มนุษย์ธรรมชาติแล้วมันพอใจอ่ะมันพอใจสิ่งที่ได้มามันก็สหลงพอใจพอหลงพอใจถ้าคนที่ปฏิบัติฆ่ามันได้แล้วเนี่ย เข้าใจมันถึงแล้วรู้แล้วว่าความพอใจเป็นสุขมาจากผลแห่งบุญก็ทีนี้ถ้าเสวยมันก็ไม่ข้ามภพข้ามชาติไม่ไปพับไม่ตัดภพตัดชาติก็ไม่เสวยงั้นถ้าทำความปัญญาแล้วทำเดินสติแล้ว เผลออยากสุขมันจะเตือนจ้ะ นี่แหละที่ท่านบอกจิตมันไวยิ่งกว่าสายโทรศัพท์ ยิ่งกว่าสื่อสารที่จะส่งโทรศัพท์ให้พวกเราดูโทรศัพท์มันยังใช้คลื่นใช้กระแสไฟฟ้ามาผสมผสานกันใช้ เทคโนโลยีแต่โทรจิตไม่มีทาง โทรจิตไม่ ปึ้งเดียวเลยค่าไฟก็ไม่เสียค่าเช่าช่องก็ไม่ต้องเสีย นี่คือโทรจิต มันจิตมันขนาดนั้นล่ะค่ะมันอยู่ในจิตเรานี่แหละมันอยู่ในเรานี่แหละมันจะบอกเราเลยพอมันจะเสวยสุขฮ่าฮ่าทันทีพอมันจะเสวยสุขฮ่าฮ่าแค่นี้ก็ผ่านแล้วขั้นต่อไปไปคิดเอาเองไม่เอาเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังเรื่องเดียว ย่ำมันอยู่ตรงนี้ยีมันอยู่ตรงนี้ค้นมันอยู่ตรงนี้สอนมันอยู่ตรงนี้เอาชนะความอย่าเสวยทุกข์เป็นอันขาดอย่าเสวยสุขเป็นอันขาดอยู่ตรงกลางให้ได้ทำความเข้าใจสอนมันอย่างนี้ละจ้ะว่า แยบไปไม่ได้ไม่งั้นมันต้องเกิดสรุปแล้วดับทุกข์ดับทุกข์เอาชนะทุกข์หนีทุกข์ก็คือ ขัดใจฝืนใจ พอจะเสวยให้มีสติ วันนี้ตั้งสติอาจจะเสวยไปหน่อยถึงคิดได้ แต่ว่าสักเดี๋ยวมันก็คิดมันก็ไม่นาน นะต่อไปมันยิ่งจะไวมันฝึกอ่ะจิตมันฝึกได้อ่ะ พอมันจะมีความหลงไปทุกข์หลงไปเสวยสุขมันก็จะคิดได้ไวไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นเพราะว่าเราห้ามครั้งแรกได้ครั้งต่อไปห้ามได้ครั้งต่อไปห้ามได้ห้ามได้ห้ามได้ครั้งต่อไปไวยิ่งกว่าสายโทรศัพท์บอกเมื่อกี้แล้ว ไม่มีสิทธิ์ได้ว่าใครเป็นอันขาดไม่มีสิทธิ์ได้โกรธใครเป็นอันขาดไม่มีสิทธิ์ได้อาฆาตพยาบาทใครเป็นอันขาดจิตมันไม่ยอม ลูกหลานเอ้ย จิตมันไม่ยอมเพราะจิตมันได้เข้าใจแล้วมันถูกซักฟอกแล้วใครซักฟอกให้มันสติกับปัญญาไงสติกับปัญญาสอนมันไงให้มันรู้จักอนิจจังไงทุกข์มาจากอนิจจังสุขก็มาจากอนิจจังความไม่เที่ยงทั้งนั้นทั้งสองอย่างไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วมึงมาเสวยหรือเสวยสิ่งไม่เที่ยงมึงก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเพราะเวลา มึงไปให้สัจจะพุทธเจ้ามึงบอกมึงจะทำตามคำสอนท่านมึงบอกมึงจะเดินตามท่านมึงบอกมึงจะเดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วทำไมมึงมาเป็นทำตัวแบบนี้ล่ะ มาทำจิตแบบนี้ทำไมไปปล่อยปละละเลยอย่างนี้ล่ะทำไมไม่เข้มงวดทำไมไม่เข้มแข็งทำไมไม่ขัดล่ะมันไม่ขัดล่ะเผยตาเหวยทำไมล่ะ เนี่ยเราไม่ทำอีกสักอย่างหนึ่งมันก็เหลือแต่ฝ่ายบุญล้วนๆฝ่ายเวลานี้มันเสวยทุกข์อยู่นี่ก็เพราะมันของเก่ามันก็หนุนมาหนุนมามันหนุนมาแกล้งเรามันมาแกล้งเราให้เราท้อให้เราถอยให้เราเดินหน้าไม่ได้ให้นักปฏิบัตินี้ก้าวหน้าไม่ได้เอาทุกข์มันตรงนั้นมาทุกข์ตรงนี้มาทุกข์กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับสมบัติกับของเครื่องใช้ของอยู่กับเงินกับทองกับคำพูดกับหมู่คณะมันก็ค้นมาทำมันรู้แต่มันขนมาให้มนุษย์ได้มนุษย์ปฏิบัติมันได้ขนมามันไปลื้อมาเพราะว่าอะไรทำไมมันลื้อได้ก็มันอยู่ในนั้นน่ะมันอยู่ในนั้นน่ะมารอวิชชามันอยู่ในนั้นน่ะก็คิดดูพระพุทธเจ้าน้ำพระเนตรไหลอ่ะ น้ำพระเนตรไหลอ่ะตรัสรู้อ่ะว่าจะสอนยังไงเนี่ยท่านบอก ธรรมะที่ท่านหลุดออกมาได้เนี่ยออกมาจากโลกสมมุติได้เนี่ย